พระสงฆ์ระดับราชาคณะพัวพันสีกาจนต้องพากันสึกโดยมิได้นัดหมาย เรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นข่าวฉาวสะเทือนวงการผ้าเหลืองเลยล่ะค่ะสำหรับเรื่องราวสีกากอล์ฟหญิงวัย สามสิบห้า ปี ที่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับพระสงฆ์หลายรูป แต่สิ่งที่ยิ่งทำให้คนช็อกก็คือ พระที่เธอมีความสัมพันธ์ด้วยนั้น ไม่ใช่แค่พระหนุ่ม หรือเป็นพระบวชใหม่ค่ะ แต่เป็นถึงราชาคณะ พระสงฆ์ระดับสูงที่ผู้คนเคารพกราบไหว้ เป็นทั้งเจ้าอาวาสวัดใหญ่ และเจ้าคณะจังหวัด หลายคนอาจสงสัยนะคะว่า ราชาคณะเนี่ยมันมีความสำคัญยังไง มันคืออะไร ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็เหมือนทหารหรือตำรวจที่มียศ เช่นพันเอกพลเอก ฝั่งพระเองก็มีสมณศักดิ์เช่นกันค่ะ โดยสูงสุดคือสมเด็จพระสังฆราชนั่นเองค่ะ และถัดลงมาก็เป็นสมเด็จพระราชาคณะค่ะ และในราชาคณะเองนั้นก็จะมีชั้นธรรม ชั้นเทพ ชั้นราช ชั้นสามัญ แต่กว่าจะได้สมณศักดิ์ที่กล่าวมานั้นไม่ใช่แค่บวชครบพรรษาแล้วจะได้มานะคะ ซึ่งกว่าจะได้เป็นพระราชาคณะนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะต้องบวชอย่างน้อย ยี่สิบ พรรษาค่ะ สอบได้เปรียญธรรมสูงๆ อย่างเปรียญธรรมเจ็ดถึงเปรียญธรรมเก้า มีผลงานบำรุงพระพุทธศาสนา และประพฤติตนดีเป็นแบบอย่างแก่สงฆ์และญาติโยม ซึ่งพระระดับราชาคณะนั้นก็จะเป็นเจ้าอาวาสวัดใหญ่หรือเจ้าคณะจังหวัด และที่สำคัญ สมณศักดิ์เหล่านี้ต้องผ่านการพิจารณาจากมหาเถรสมาคมก่อนทูลเกล้าถวายในหลวงเพื่อพระราชทานสมณศักดิ์ค่ะ เรียกได้ว่าใช้ทั้งชีวิตทุ่มเทกายใจเพื่อศาสนาเลยทีเดียว แต่สุดท้ายพระเหล่านี้กลับต้องพ่ายแพ้ให้กับราคะในหัวใจตัวเอง เพราะล่าสุดพระผู้ใหญ่ห้ารูปถูกโยงเกี่ยวข้องกับสีกากอล์ฟได้แก่ หนึ่ง เจ้าคุณอาจ พระเทพวชิรปาโมทย์หรืออดีตเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพ กรุงเทพมหานคร ซึ่งตอนนี้สึกแล้วค่ะ สอง พระเทพวชิรธีรพร อดีตเจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉายสระบุรี สึกแล้วเช่นกันค่ะ สาม พระเทพวชิระธีรคุณ อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ซึ่งตอนนี้ก็ได้สึกแล้วเช่นกันค่ะ ส่วนอีกสองรูปนั้นคือพระราชรัตนสุทธี เจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลก วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร และพระครูสิริวิริยธาดา ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรวราราม จังหวัดฉะเชิงเทรา และนี่ยังไม่หมดนะคะ เพราะมีข่าวว่ายังมีพระรูปอื่นที่ถูกโยงอีกหลายรูปค่ะ ซึ่งจากการสืบสวนของตำรวจนั้น สีกากอล์ฟมักเลือกพระผู้ใหญ่ เพราะมีอำนาจในการจัดการเงินวัด ปีละหลายสิบหรือร้อยล้านบาทค่ะ จากสมณศักดิ์นั้นจะเห็นได้ว่ากว่าจะบวชเรียนจนมีสมณศักดิ์กว่าจะได้เป็นพระที่คนนับถือ แต่สุดท้ายก็ต้องมาพ่ายให้กับสีกากอล์ฟนารีพิฆาตพระ